รัฐบาลไทยเตรียมเผยแผนการเศรษฐกิจก่อนปิดสภา หั่นค่าครองชีพและปลดล็อกการลงทุน การเตรียมการยุบสภาในช่วงหน้าที่จะสิ้นสุดของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุล มีการเผยแผนการเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นการลดค่าครองชีพ และการปลดล็อกการลงทุนในประเทศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย กระตุ้นสั้นได้ยาวกระจายตัว ที่รัฐบาลได้ปฏิบัติมาโดยตลอด นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า รัฐบาลมุ่งเน้นการเสริมสร้างเศรษฐกิจ ให้ขยายตัวและพ้นจากการติดลม โดยมีมาตรการต่างๆ เช่น โครงการคนละครึ่ง พลัส เที่ยวดีคืน การเร่งเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐบาลและโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นที่การลงทุนในอนาคต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รัฐบาลจะเน้นการเร่งรัดการลงทุนภาคเอกชน โดยมีโครงการต่างๆ เช่น การลงทุนคน Reskill และ Upskill เพื่อเป็นการลงทุนทรัพยากรมนุษย์ครั้งใหญ่รวมถึงการลงทุนในโครงการใหญ่ ทั้งพลังงานสะอาด automation และปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดการลงทุนในด้านเทคโนโลยีรวมถึงการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน พี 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 และการสร้างกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย Thailand Future Fund ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ จะเสนอโครงการส่งเสริมการลงทุน สาม โครงการคือ โครงการ Thailand Fast Pass ปลดล็อกโครงการขนาดใหญ่ที่พร้อมลงทุนมูลค่า สามแสนล้านบาท ซึ่งรัฐบาลจะใช้มติปลดล็อกการลงทุนให้เร็วขึ้น โครงการช่วย เอส เอ็ม อี ผ่านกองทุนเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโรงงานลดต้นทุนและปรับเปลี่ยนเครื่องจักร โครงการ Reskill Upskill แรงงาน สร้างบุคลากรทักษะสูงสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ โดยเน้นการพัฒนาทักษะให้บุคลากร หนึ่งแสน คน นอกจากนี้ยังมีโครงการอื่นๆ ที่จะเสนอในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รวมถึงการลดค่ารถไฟฟ้า และทางด่วน รวมถึงการตรึงราคาพลังงานและการดูแลราคาสินค้าเกษตร แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลกล่าวว่า รัฐบาลจะเสนอ สิบสอง โครงการสำคัญตามแผน Quick Big Win ซึ่งครอบคลุมการดูแลประชาชนทุกกลุ่ม หกสิบห้า ล้านคนแบ่งเป็น สาม กลุ่มตามระดับรายได้ แต่ที่น่าสนใจคือการประชุมครั้งนี้อาจเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายก่อนการยุบสภา ซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะติดตามอย่างใกล้ชิด